พระพุทธอนันตคุณอดุลยญาณบพิตรพระพุทธรูปปางสมาธิประดิษฐานเป็นพระประธาน ในพระอุโบสถวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3ทรงสร้างพร้อมการสถาปนาวัดให้เป็นต้นแบบของวัดไทยสไตล์จีน หลังการทำศึกสำเร็จลุล่วงตามที่ทรงอธิษฐานไว้ ที่ผ้าทิพย์ใต้ฐานพระพุทธรูปบรรจุพระบรมราชสรีรังคารของรัชกาลที่ 3และศิลาจารึกดวงพระชะตา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2504 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประดิษฐานพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเหนือองค์พระพุทธรูปอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย